สวัสดีครับผม สวัสดีครับท่านอาจารย์ท่านท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมออกฝึกนกใหม่นะครับ พาเจ้า พาเจ้าโคกสยามนะครับ นกเขาใหญ่นะครับ นกฝึกตัวใหม่นะครับ เปิดเออให้เข้ากรงวันแรกนะครับ ตอนนี้ผมก็ไล่มาแล้วนะครับ ไล่ใส่เพนียดแล้วก็เอามาฝึกแล้วนะครับนี่ใส่ต้นนี้นะครับ ใส่ต้นนี้นะครับ ขันไปได้ยี่สิบคำนะครับ ตอนนั้นนกป่าเจ้าถิ่นอยู่แถวนี้นะครับ พอนกป่าบินเข้ามาใกล้นะครับ มาขันก็เลยนกปึกไม่ขันนะครับเนี่ย เป็นนก เป็นนกตัวใหญ่นะครับ เป็นนกที่ผม ตอนที่ผมลงคลิปวันแรกนะครับ ตอนที่ต่อได้นะครับ เป็นเฉลยเจ้างดงามนะครับ ตัวนี้เป็นนกที่มีคนเข้าชมหนึ่งหมื่นกว่าครั้งนะครับ คือยอดยอดคนดูนะครับ ตอนนั้นก็หนึ่งหมื่นกว่านะครับ ตัวนี้นะครับ ฝึกวันนี้ก็ผมผมไล่มาก็ดิ้นมากนะครับ แต่ก็จำยอมต้องต้องเอามาฝึกนะครับ เพราะว่าอายุกรงก็อีกเก้าวันก็ครบหนึ่งปีพอดีนะครับ ก็ครบสิบสองเดือนนะครับ อีกเก้าวันนะครับ ก็เลยมาฝึก ก็วันนี้ก็ฝึกนกวันที่สิบหกนะครับ ตุลาคม ก่อนวันออกพรรษาหนึ่งวันนะครับผมว่าจะยกแล้วนะครับ แต่ก็ขันได้ยี่สิบกว่าคำนะครับ ตอนนี้ฟ้าครึ้มครึ้มฝนจะตกแล้วด้วยครับ ถ้าผมยกเนี่ยคงจะดิ้นมากนะครับ เริ่มเริ่มที่จะดิ้นแล้วครับนี่ เริ่มที่จะเห็นผมแล้วนะครับ ตอนนี้ <laughs> เพราะว่ายกดีกว่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็มีคนขับรถเข้ามานะครับ ดิ้นแน่นอนครับอาจารย์ ถ้าดิ้นมากผมก็จะจะปิดคลิปเอ่อจะพักคลิปไว้นะครับนี่ครับ ดิ้นแล้วครับ ดิ้นแล้ว ดิ้นแล้ว โอ้ ดิ้นมากเลยครับตัวนี้ ตอนเลี้ยงก็ตอนเลี้ยงก็สุดๆเลยนะครับ หางกุดตลอด ตอนนี้ก็ดิ้นแล้วครับ นกฝึกครับผม <laughs> ดิ้นมากเลยครับผม ขอตัวยกก่อนนะครับ ขอตัวยกก่อนนะครับ และพักคลิปไว้ก่อนนะครับโอ้ดิ้นมากเลย โอ้ เจ้า เจ้าหมื่นวิว <laughs> ดิ้นมากเลยครับ เออ <laughs> อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น เออ ก็ขันได้ยี่สิบกว่าคำ <laughs> ก็พอใจแล้วครับผมถ้างั้นคลิปนี้ผมอาจารย์เดชนกเขาใหญ่ ขอฝากกำลังใจด้วยนะครับ ฝาก กด ติชมด้วยนะครับสวัสดีครับผมนกดิ้นมากเลยครับตัวนี้